กัมพูชาได้ใจเคลมชุดไทยให้นางงามใส่ประกวด Miss Universe อ้างเป็นผ้าคลุมดาวเรืองเขมรยันนี่ชุดเขมรโบราณนะพวกเสียมเป็นโจรขโมยของเราไป ชาวเน็ตแหกนี่มันก๊อปชุดแม่หญิงปานวาดจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสมาชัดๆพร้อมแท็กกองประกวดวุ่น จากที่เราเล่าไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเรื่องเขมรเนี่ยเคลมชุดไทยแล้วนำไปประยุกต์จับนั่นจับนี่มายำรวมกันเพื่อให้นางงามที่เป็นตัวแทนของกัมพูชาเนี่ยใส่ขึ้นประกวดบนเวที Miss International จนติดหนึ่งในเจ็ดชุดประจำชาติดีเด่นไปเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ดูเหมือนจะได้ใจไปกันใหญ่แล้วนะครับเพราะถึงจะมีคนไทยตามไปแหกว่านั่นมันชุดไทยชัดๆแต่กลับไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยขยับมาเคลมชุดไทยอีกครั้งในเวทีประกวดที่ใหญ่กว่าเดิมนั่นก็คือเวที Miss Universe ที่ล่าสุดมีคนไทยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเอง แน่นอนครับว่าการเคลมสบายแบบชุดไทยเพื่อนำไปใส่ขึ้นเวทีประกวดใหญ่ระดับนานาชาติขนาดนั้นไม่สามารถรอดพ้นสายตากองทัพโซเชียลไทยไปได้หลายคนเนี่ยตามไปแหกถึงเพจตัวแทนของกัมพูชาหรือ Miss Universe Cambodia กันเลยทีเดียวโดยนางงามคนนี้ใช้ชื่อว่าจอห์นโสธิมาได้โพสต์รูปพร้อมข้อความที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าผ้าคลุมดาวเรืองที่ออกแบบอย่างประณีตย้ำเตือนถึงความร่ำรวยของอุตสาหกรรมเขมรนอกจากนี้ยังมีต้นดาวเรืองที่มีประโยชน์มากมายที่ชาวเขมรเนี่ยพึ่งพาอาศัยอยู่เสมอ และจากโพสต์นี้นะครับทำให้มีชาวไทยหลายคนเนี่ยเข้าไปแหกในคอมเมนต์ว่านี่มันชุดไทยชัดๆเขมรเนี่ยไม่เคยมีสบายแบบนี้และยิ่งถ้าเอาไปเทียบกับชุดของแม่ปานวาดในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสก็พบว่าเป็นสบายคลุมไหล่ที่มีลวดลายคล้ายกันอย่างกับแกะเลยทีเดียวโดยมีคอมเมนต์ชาวเขมรคอย cheer up ว่าสวยมากขอให้ชนะได้รางวัลกลับมาแต่ก็มีคนไทยสวนกลับไปว่านี่มันชุดไทยชัดๆทำไมไม่พัฒนาต่อจากชุดอัปสราจากจารึกของนครวัดที่ภูมิใจกันนักหนาละจ๊ะแล้วก็มีชาวเขมรอีกหลายคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ไปในแนวเดียวกันว่านี่คือชุดเขมรโบราณพวกเสียมเป็นโจรขโมยของเราไป ก็มุกเดิมๆอะครับ ซึ่งเหตุการณ์ปะทะกันทางโซเชียลแบบนี้นะครับผลออกมาก็เหมือนเดิมอีกอะว่าทางนางงามของกัมพูชาเนี่ยก็หาฟังไม่และคงจะใช้ให้ทีมงานไล่บล็อกไล่แบนคนไทยเช่นเคยต่อมานะครับทางเพจดังเจ้าเดิมอาเซียนมองไทยได้นำมาแฉ พร้อมตั้งคำถามว่าผ้าคลุมดาวเรืองอะไรของเธอก๊อปปี้ไทยก็คือก๊อปปี้พยายามเขียน story ให้ดูมีอะไรแต่มันไม่ใช่ไงพยายามลอกเลียนแบบความเป็นไทยทุกอย่างชุดที่ใส่มันก็ไม่ได้เป็นชุดเขมรตั้งแต่แรกลองย้อนกลับไปดูอดีตเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนนะกัมพูชาเนี่ยเคยใส่ชุดแบบนี้ไหมเห็นใส่แต่ชุดที่เรียกว่าซัมปอร์ตนุ่งโจงกระเบนใส่ผ้าลูกไม้อยากรู้จังว่าซื้อลิขสิทธิ์ Miss Universe มากี่บาทไม่ได้ถามกวนนะแต่หลังจากที่มีคนไทยเนี่ยไปไล่จับผิดนางงามกัมพูชาเพจ Miss Universe Cambodia ก็ไล่บล็อกคนไทยคนไทยบางคนแค่กดขำก็โดนบล็อกแล้วซึ่งถ้าเราเข้าไปคอมเมนต์เกรียนแล้วโดนบล็อกก็จะไม่ว่าเลย โดยทางเพจอาเซียนมองไทยเนี่ยยังตั้งข้อสงสัยต่ออีกว่าตั้งแต่มี เอ็น ดี เจ้าใหม่เข้ามารับช่วงต่อจาก เอ็น ดี เจ้าเก่าที่เป็นชาวฟิลิปปินส์ เอ็น ดี คนใหม่ก็เริ่มปฏิบัติการไล่บล็อก Facebook คนไทยที่เข้าไปคอมเมนต์เห็นต่างหรือจับผิดได้ว่านางงามกัมพูชารวมถึงทีมงานก๊อปปี้อะไรของไทยไปบ้างทั้งก๊อปปี้ทั้งหลอกลวงทั้ง fake story เช่นใส่ชุดไทยสบายยาวไปถ่ายแบบกับนครวัดแล้วบอกว่าเนี่ยชุดเขมรโบราณคือที่ไล่บล็อกคนไทยเนี่ยเพราะอายเหรอครับหรือต้องการที่จะทำผิดแบบนี้ไปเรื่อยๆพยายามหลอกลวงชาวต่างชาติโดยพยายามที่จะไม่ให้คนไทยรับรู้เพราะกลัวทัวร์ลงกลัวโป๊ะแตกหรือยังไงครับลิขสิทธิ์เนี่ยจะกี่บาทไม่รู้แต่มีเงินซื้อมาทำแต่ไม่มีเงินจ้างพนักงานที่มีคุณภาพมาทำงานให้กองประกวดซึ่งทางกองประกวด Miss Universe Cambodia เนี่ยก็ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ใส่ชุดประจำชาติแต่ละอย่างไม่เคยตอบได้เลยว่าที่มาที่ไปของชุดมาจากไหนยุคใดเริ่มเมื่อไหร่มั่วไปหมดทำงานระดับประเทศแต่ไม่มีสไตลิสต์ไม่มีนักวิชาการเก่งๆมาคอยให้ข้อมูลเลยเหรอครับคือพอถามไปว่านี่ชุดเขมรตรงไหนก็มองว่าคนคิดต่างเนี่ยกวนบ้างอะไรบ้างจ้องแต่จับผิดบ้างจ้องจะหาเรื่องบ้างกองประกวดเนี่ยก็แค่ตอบคำถามง่ายๆแค่นี้ก็จบแล้วแต่กลับไล่บล็อกคนไทยเพราะมองว่าเป็นเกรียนคีย์บอร์ดเฮ้อคนไทยเนี่ยก็ไปเที่ยวนครวัดนครธมไปเที่ยวปราสาทหินในประเทศกัมพูชามาก็ไม่เคยเจอชุดแบบนี้บนกำแพงหิน แล้วธงชาติกัมพูชาเนี่ยมีรูปนครวัดบนธงชาติแต่นางงามใส่ชุดไทยแล้วบอกชุดเขมรเนี่ยแล้วเราจะตั้งคำถามไม่ได้เลยเหรอ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อทางเพจกองประกวดหลักของกัมพูชาเนี่ยไล่บล็อกและแบนคนไทยไปเรียบร้อยแล้วชาวเน็ตไทยจึงหาทางออกด้วยการโพสต์ถามไล่แท็กไปยังเจ้าของตัวจริงที่อยู่เมืองไทยซึ่งหลายคนอาจจะรู้กันแล้วนะครับว่าการประกวด Miss Universe ล่าสุดนี้เป็นของคุณแอนจักรพงศ์ที่เป็นเจ้าของช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ด้วยซึ่งทุกคนก็หวังว่าทางกองประกวดที่มีเจ้าของเป็นคนไทยแท้ๆนั้นจะลงมือทำอะไรบ้างไม่ใช่นิ่งเฉยปล่อยให้เขมรใส่ชุดไทยขึ้นประกวดแล้วไปได้รางวัลอีกรวมทั้งพยายามไปคอมเมนต์ถามกระทรวงวัฒนธรรมของไทยกันอีกรอบว่านี่จะไม่ลงมือทำอะไรจริงจังเลยใช่ไหมหลังจากนั้นกองทัพโซเชียลไทยจึงได้ช่วยกันขุดภาพและคลิปย้อนหลังการแต่งกายของกัมพูชาว่าสมัยก่อนในแต่ละยุคชาวเขมรเนี่ยแต่งตัวกันอย่างไรซึ่งก็หาหลักฐานการแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของชุดสบายแบบไทยมาอ้างอิงเนี่ยไม่ได้เลยเจอแต่รูปเก่าๆนะครับที่ชาวเขมรเนี่ยมักจะไปก๊อปรูปภาพเก่าของคนไทยมาแล้วมาแปะธงเขมรว่าเนี่ยรูปของเขมรเท่านั้นเองเออเอากับเขาสิ ซึ่งล่าสุดนะครับทางการของกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาประกาศเองว่าจะตีพิมพ์หนังสือว่าด้วยเสื้อผ้าของเขมรจากสิบยุคต่างๆที่ผ่านมาโดยอ้างว่านี่เป็นการรวบรวมเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์อย่างแท้จริงในแต่ละยุคสมัยของเขมรที่มีถึงเจ็ดร้อยเก้าชุดด้วยกันพร้อมโอว่านี่เป็นการทำงานจากทีมวิจัยของราชบัณฑิตยสถานแห่งกัมพูชาเลยทีเดียวและยังมีเป้าหมายที่จะจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติการแต่งกายเขมรและจัดแสดงเพื่อการท่องเที่ยวอีกด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าชาวไทยเนี่ยเมื่อรู้ข่าวนี้ต่างก็รอดูว่าหนังสือไอ้เล่มที่ว่านี้และไอ้ทั้งเจ็ดร้อยเก้าชุดนั่นเนี่ยจะแอบเคลมชุดไทยรวมไปด้วยหรือไม่ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ช่วยกันออกความเห็นหรือช่วยกันคิดแนวทางป้องกันการเคลมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต